หนูบุกสหารหนูบุกสหารไม่ต้องกลัวครับพี่น้องพลทหารจิงเจอจะจัดการเองแค่หนูโรคจิต3ตัวจัดการได้แล้ว
โอ้ยโอ้ยแขนปล่อยน้องโอ้ยไอ้หนูแวนโอ้ยแขนสั้น
คิดว่าจะยอมแพ้หรือไงมาให้กระซวกซะดีๆเฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอ่ะเฮ้ยไอ้หนูติดจรวด
จิงเจอร์ล่าถอยจากศาลาโอมไปที่แยกมาเฟียเดี๋ยวนี้คุณบิ๊กแคทแมนไปรอที่แยกมาเฟีย
ไอ้หนูจรวดด้านยิงไม่ออกละสิ มาชิมกรงเล็บข้าซะหน่อย กับส้วมบ้านเก่าของแกไปเถอะ
พลทหารบานาน่าไปเก็บแขนของจิงเจอร์ที่ศาลาโอมกลับมาเดี๋ยวนี้
ให้ข้าไปด้วย
แขนหายไปไหน
ไม่นะแขนฉัน